สวัสดีครับ อยู่กับช่องสาว ดั้มซิ่งครับ คลิปนี้เรามาอยู่ที่แปลงของลานรับซื้อข้าวโพดนะครับ อ.การเกษตรครับ แปลงนี้ก็ 180 ไร่นะครับ ก็เกี่ยวกันมันนะครับ เกี่ยวกันมันมากครับ แปลงมันใหญ่ แต่ร้อยทั้งร้อยครับที่เจอก็ ส่วนมากแปลงใหญ่ก็จะหินเยอะ เครือเยอะ แต่แปลงนี้ไม่เท่าไหร่ครับ แปลงนี้ไม่เท่าไหร่ครับ ก็ลานเขาดูแลดีมากครับ ดูแลดี เครือน้อย แล้วก็ข้าวโพดดี ข้าวโพดถือว่าใช้ได้เลย น่าจะได้ตันนะครับ ประเดิมก็คือว่าวิ่งไปกลับเต็ม ไปกลับเต็มอุ้ม ไปกลับเต็มอุ้มครับ ณ ตอนนี้นะครับ ราคาข้าวโพดอยู่ที่ความชื้น 36 บาท 76 บาท 60 ประมาณนี้ครับ อยู่ในเรนจ์นี้ก็คือเขตสระบุรีครับ ที่อื่นราคาเป็นไงบ้าง ตอนนี้น่าจะแย่สุดก็คือราคาข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือก เพราะว่า ถึงฤดูการเก็บเกี่ยว ฤดูการเกี่ยวข้าวแล้ว น่าจะราคาแย่ แย่กว่าทุกปีหรือเปล่าครับ ปีนี้ราคาข้าวแย่มากครับ ราคาข้าวโพดก็ดิ่งลงนิดนึง ประมาณ หายไป 1 บาทหรือเปล่า แต่ข้าวรู้สึกว่าจะหายไป 2-3 บาทต่อกิโลนะครับ แต่อย่าลืมว่า 1 ไร่ 1 ไร่นี่ข้าวโพดจะได้เยอะกว่าข้าวนะ 1 ไร่อาจจะมี 2 ตัน ข้าวนี่ไร่ละตันก็แทบจะเป็นไปได้น้อยมาก เพราะว่ายิ่งเป็นมะลิยิ่งหนักครับ ไร่ละ 500 กิโล ไร่ละ 500 12 500 กิโล 2 ไร่ตันหนึ่ง 2 ไร่ได้ 10,000 ยังไม่หักทุนเลยครับ มาดูความใหญ่โตของแปลง อ.การเกษตรนะครับ ตระกูล อ. น่าจะตระกูล อ. ครับ เสี่ยเอ็มครับ เสี่ยเอ็ม มาดูอาจารย์ใหญ่บ้างครับ เจ้าช้างนะครับ อันนี้โดรนเราบินไปไม่ถึงนะครับ เพราะว่าลมค่อนข้างแรงครับ ลมแรงมาก มันตีปีกโดรนเรา ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ น่าจะมีจอห์นเดียร์มาช่วยครับ จอห์นเดียร์ จอห์นเดียร์น่าจะรูดครับ เถ้าแก่ใหญ่ก็ไม่อยู่ครับ ไปเที่ยวทะเลครับ เถ้าแก่ โอ้ย วันนี้จะเสร็จหรือไม่เสร็จครับ ต้องมาลุ้นกันครับ เพราะว่า นู่น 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 ไปนู่น ติดถนนใหญ่นู่น ติดถนนลาดยางนะครับ ไป โดรนบินไปบ่ฮอด ครับ บ่ฮอด ดู ดู วันนี้จะได้สักครึ่งไหม ก็ทั้งพ่วงทั้งแม่เดี่ยวทั้งหกล้อครับมาใส่ครับ ก็วิ่งประมาณโลกว่าๆครับ ไปลงลานครับ ถ้าราคาสัก 7-8 บาทน่าจะ work เลยอะ ราคาดีแน่เลย ถ้า 7-8 บาทนี่ชาวไร่อยู่ได้เลย ยัง 6 บาทกว่า แย่ครับ มันก็ราคาแย่ มันปีนี้เน่าครับ ฝนดีเกิน ข้าวโพดก็ถ้าได้สัก 7 บาทกว่าก็น่าจะ work อยู่ รถเราก็ <laughs> โรลเลอร์แตกทุกคันแล้วตอนนี้ครับ โรลเลอร์แตกนี่เขาเรียกว่าซ่อมทุกวันไหม ต้องซ่อมไหม อย่างเงี้ย ต้องเปลี่ยนครับ โรลเลอร์แตก แต่มันก็ไปได้ครับ มันดัง ดูความยาวของแปลงครับ เกี่ยววันนี้เกี่ยวเหงาครับ เกี่ยวเหงา <laughs> แปลงใหญ่เกินครับ ก็ไปเจอ 160 ไร่นั่นก็ จากนั้นเครือก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่หินเยอะมาก อีกแปลงหนึ่งครับ ดูครับ ดูความยาวครับ ความยาวของแปลงครับ โดนแทบตัดไปเลยนะครับ ไปไม่ไหว ลมแรง ดู ดูครับ รถทุกคันต้องขยับไปเรื่อยๆครับ ความยาวเป็นกิโลครับ ความยาวจากถนนลาดยางมาที่ท้ายแปลง เดี๋ยวมาดูว่าลานทำเองจะได้ไร่ละตันกว่าไหม ต้องรอจบฤดูกาลครับ ปีนี้รู้สึกว่าจะเกี่ยวเหนื่อยครับ เกี่ยวแบบไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เครือเยอะครับ เครือเยอะ รถเกี่ยวสู้เครือไม่ไหว ใหญ่ยาวครับ ใหญ่ยาว คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณลานอ้อการเกษตรนะครับ รับซื้อข้าวโพดครับ แยกวังยางครับ ติดปั๊มเชล แล้วก็เสี่ยเจนรถเกี่ยว น้องโบ อันนี้มีโรงทานนะครับ มีโรงทาน ขนมน้ำเพียบครับ ไอศกรีม กับข้าว ขอให้ได้ข้าวโพดเยอะๆ ครับ